ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวเลยครับเด้อ มาเบิ่งแนวทางสิงห์รายวันนะครับเนาะ สิงห์รายวันก็มาคือเก่าพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งดีๆ วิเคราะห์เบิ่งดีๆ นะครับเนาะ มาพร้อมแนวทางรายเดือนพร้อมนะครับเนาะ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใด มื้อนี้ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
เออ เอาอีกแล้ว วัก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  อยากฟังนำ ถ้าได้เฮาเว้าหยัง อยากฟังนำเลยพญานาค
ครับผม
ว่ามันธรรมดานี่ ถ้ากินเที่ยนี่ เออ เอารับขันทักอันใส่ตัว
ค่ะปู่
เออ เออ ขันในวัน ขันคารวะ เออ อันไหนอีกมื้อนี้ มีหยังแหน่
อันเพิ่นฝากชุดมาแล้วก็ร่วมทำบุญ FC เฮาสร้างนำปู่เลยค่ะ
เออ เอามา เอามา เอาขันมา เอาขันมา อีนางลบเจี๊ยบ กลับมาหาแห้ง เออ FC ปู่ตา พอไม่ฮอต FC
ครับผม
คักมาแน่ว่าคักมาแน่
FC ปู่ตา
มีฮอต FC ปู่ตา ว่าซั่น เสียกะเสียปู่ตา
ครับผม
มารอแท้ บาทนี่แหม ปาดที่เธอ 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 ถือว่าได้ใช้เต็มนะ
<laughs>
ว่าได้เสียงงามแท้ มาหาแห่งก็งาม แต่ว่าถือพอบ่ได้
ครับผม
ของเจี๊ยบก็งาม แต่ถือพอบ่ได้จ้ะ
ถือพอบ่ได้เนาะ
พ่อใช้แล้วรอขึ้นหลาย คักไหม คักไหม เออ ให้ไม่เถิกไม่หนักไม่เถิกไม่หมานนะลูกเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า
สาธุ
ให้หุ่งยังยังเหลี่ยม ให้โชค ให้ลาภ ให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาแตกยาวยาว คือปูหลังแตกแตกยาวยาวนี่
ครับผม
คนไม่โชคไม่ลาภหลายนี่ ไม่โชคไม่ลาภหลาย ตั้งแต่เอาปูหลังแตกไปว่าซั่นว่า อ้าย ฝันดีหลาย อีพ่อฝันดีหลาย ได้อยู่ว่าซั่น ผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ ผู้บ่ได้ก็ว่าบ่ได้ นี่เลขหลายตัวกว่านี้ว่าซื้อดอกว่าซั่นว่า จิบหายหมด ต้องให้พอได้บ่า
ครับผม
คันถืกก็ดี คันบ่ถืกก็จม
ครับ
ว่าเป็นจังซั่น
เป็นซั่นเนาะ
มันอยู่กับดวงกับทิ่มเจ้าของ ก็ยอมรับดวงเจ้าของได้ไหม คนก็ได้เนาะ เจ้าของผู้ให้ก็เจเพิ่นว่าผู้งามซั่นติ เอ้า มันจังซั่นตัวคนขี้ร้าย เอ้า ก็ต้องยอมรับตัวเอง ต้องรอเวลา การกินการใช้ก็ต้องรอเวลา เอ้าจะขอกินท่านว่าทอเพิ่นคอยเป็นคอยไปพ่อกับคอยเบิ่งเรื่องเวลา มันหลายผู้หลายคนสิให้ใจตั้งมกตั้งใจจะของกับว่าได้ดีแม่นบอกแต่นางทะเลาะใช้ได้ก็เหนียงว่าได้
แม่นอยู่พอ
อีนางแตงโมลูกโตมาแล้วกับหัวหยองจิ้มแล้วรวยก็ยังไม่ได้เลย
งวดนี้
เออ
งวดนี้อย่าพลาดนะปูเด้อ
อีนางนาคน้อยและอีนางนาคใหญ่ก็ยังไม่ได้เลย เทียบกับมหาเฮงเขียนชื่อๆก็ยังว่าได้
ครับผม
มันไปจังชันได้ดวงทิ้งข้องนั่นน่ะ
อื
ครับแม่นอยู่ปู
ม
คือว่าให้ตรงๆแล้วว่าต้องโลดว่าชันว่าบาที่ท้องขันป้องบาเดียวที่ได้อยู่ว่าได้ว่า
อืม
มันทำจังไง
<laughs> อืม
หาเอาหาว่าเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
บ่ปล่อยให้ตายดอก คอยเป็นค่อยไปพอเบิ่งพอแง่งเรื่อยๆดวงชิ้นจะของว่าท่านมาหอดมากับว่าท่านได้ละอันไหนก็ได้ อดเอาชักก่อน ขั้นตายตายจะโดนแล้วตายจะเกิดขึ้นมาคุณนะแสดงว่ากรรมว่าท่านหมด กรรมว่าท่านหมดต้องชดใช้กรรมไปอีกนาน เกิดเป็นมนุษย์เพิ่นว่า ต้องชดใช้กรรมไปอีกโดนขั้นสมหวังหมดทุกคนมีเงินหมดทุกคนเขาก็ว่าเขาว่าได้เอิ้นว่ามาใช้กรรม ต้องมีกรรมต้องมีทุกข์ต้องมีทุกข์ต้องมีเดือดร้อนและมีอุบัติเหตุถ้าเกิดเป็นมนุษย์ถ้าเกิดเป็นคน ถ้าว่าอยากเกิด หูจักว่าอยากเกิดที่จังหวัด ต้องบำเพ็ญภาวนาสวดมนต์เช้าเย็นปฏิบัติตัวให้มันได้ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เกิด ทำได้ไหมล่ะถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องบ่น รับชะตากรรมต่อไป ทุกคนมีชะตากรรมทุกคน รับกรรมรับเวรจากของบางเทื่อบางที่บุญว่าท่านมาหอดคนทิ้งท่านเท่ามันบ่หลาย มันก็ได้หน่อยๆนึง ผู้เพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลมาไงเพิ่นก็ได้ก้อนเพิ่นก็ได้เงินก้อนให้ก้อนเอา ผู้ละคนก็นั่งน้อยใจนั่งไห้ อีพาว่าฮักอีพาว่าฮักฮักแต่ภูเขาไอ้ว่าฉันมา มันว่ามันจังสันดิ พ่อโผดผายเมื่อชูผู้ชูคนเพียงแต่ว่าบางเที่ยบางที่ก็เอาเพราะได้แล้วลูกเด้อ เพราะว่าว่าท่านถึงวางถึงข้าว หลวงห้างว่าท่านมาหอดอดเอาสักกันพ่อก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยหายอยู่นั่นตั้งแต่ผัวกับเมียนั่งอยู่น้ำกันนอนอยู่น้ำกันนั่งชอยกันบ่ได้ดิ เป็นในเป็นชิ้นน่ะนะ เขาถือว่ายึดบ้านนะให้จังไหนวะให้จังไหนอยู่น้ำกันตั้งว่า40 50 ปีอยู่น้ำกัน40 50 ปีแต่ยังชอยกันบ่ได้ บาดนี้มาเห็นพ่อบันอีพ่อคือว่าชอยได้ว่าเอ้าพ่อคือว่าได้ไปอยู่เฮือนน้ำบ่ มาให้พ่อรับผิดชอบจังไร ขนาดผู้นอนนั่งนะว่ารับผิดชอบ คิดพิจารณาก่อนพูดนะลูกนะ ค่อยเป็นค่อยไปบุญที่ท่านฮักว่าพี่วันกับว่าไรดิ พอที่ชิบหาชิบมันเล่นมันเล็กว่าพอว่าฉันยังว่าอีกอยู่ว่าที่ชิบหาชิบเป็นมันเล็กว่าพอ เขากับว่าเลขนั่นละที่ชิบกับหาชิบอะไร เขาว่าเอิญว่านั่นอื่นนี่ เขาเอิญว่าเลข มันเลขว่าพอมันเลขว่าที่ชิบกับหาชิบนั่นน่ะว่าฉันว่า สงสัยว่าฉันเอาสงสัยมันมือนี่ว่าพออาจจะแม่น มือนี่วันที่ถามเมื่อมือเมื่อวันที่ถามหมดมือหมดเล่น สงสัยคือจะได้คือหรอก ที่สิบและ50 ปี
อืม มื้อนี้เนาะปู
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่
วันนี้มันสิเท่าไหร่
ที่สามครับปู
วันอะไร
วัน
มันเป็นวันอะไร
วันพฤหัสปู วันพุธวันศุกร์
อ้าวว่าให้มันถือกันแล้วผู้นึงละว่าวันตั้งแต่แล้วนางก็ได้กันกันยังว่าเขากันผู้นึงว่าวันศุกร์ผู้
สุก
วันนี้วันศุกร์
นึงว่าวัน
วันศุกร์ปู
ครับ
สุกแล้วปูยัง
ครับวันศุกร์
ศุกร์หมดวันบ่
แต่สิ
ครับศุกร์สนุกสนาน
ยังแต่สิกินเดี๋ยวนี้
จังทันก็มันศุกร์มันเฮิมมันพออีกแล้วดิ
พร้อมกินเลยปู
มันตรงแล้วดิ
ครับ
40และ50เอาไปกินซะคุณนะ ว่าคักว่าแน่ว่าคักว่าแน่ เอานั่นล่ะได้ก็ล่ะ เอามาบ้านี้น้าว่าข้าวมากินแล้วว่า
โอ้
เอาว่าคักว่าแน่ พอกินแล้วจะเฮ็ดเมียใช้ชุดไม้แล้ว
เออ
จะเฮ็ดหกใช้ชุดไม้แล้ว
เออสุดไหม
ยังได้เสียไม้ได้ คอยกินยามันหก
<laughs>
ยามันหก
เป็นแต่ได้ไปยามเพิ่นบ่เหรอปู
ไปจะได้ไปยามเขาว่าผู้ตัดเสียหายเพราะเดี๋ยวจะพิจารณาก่อน ถือว่าได้หายร่างวัน
เออ
ถือได้หายร่างวันเลย โอ้เฮียแบบนั้นหก
อยากเป็นสดด้วย
ไม่หก พิจารณาแล้วไม่หกแน่นอน ว่าหกนะเมื่อนี้ว่าหก ที่50 ปี อยู่รับกันมาที่50 ปีผู้รักคนมาเงินจนตายนี่แต่ หาเงินไทยบ้านมาไหน อยู่รับกันมาดกมันเปิดจากทางนี้ เราต้องพิจารณาก่อนที่ตรง ก่อนที่ว่ามันเป็นยังคือว่าไรนับถือพ่อกับนับถือดูได้ว่ากันทูนมาทานทูนให้พ่อว่า
อืม
พ่อกับว่าอะไรอยู่บ้านน้ำเนาะ แล้วกูอยู่บ้านน้ำยังไทยว่าไร
<laughs>
มาไปจังทัน ก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ไหม สิมาหายยังก็เราก็เดียว ว่าเป็นยังหรอกค่อยเป็นค่อยไปไม่ที่ได้จุกกับยังหรอก ถึงเวลาจะได้จังๆเอง ใช้บุญพ่อกับนี่ผู้ใดนี่ผู้โฉบผู้หมานแล้วถูกแล้ว ผู้รับคนกับว่าใดกับน้อยใจนั่งหายเครียด เครียด ถ้าเครียดน้ำกับเราเครียดให้เจ้าของ เมื่อ เงินอย่างกูเมื่อคักคัก ค่ารถกูกับว่าท่านตาย ค่าบ้านกูกับว่าท่านตายเมื่ออีหลีอีหลอบันกินตามปลาแดกบาดเด็กกูตายคักคักว่าท่านว่า เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเลี้ยงมังหนากันว่าได้เด้ผัวกับเมียก็ได้ มึงจะมาว่ากูนะมึงจะมาว่ากูนะพื้นที่ที่ใช้เขา เครียดว่าจะต้องชื่อเด็กว่าถือ อ้ามาเป็นจังไง อย่าใช้อารมณ์รุนแรง
ครับผม
คอยเราคอยจาก มีสติก่อนถือแม่นบ่โปรดวิจารณญาณในการรับชมของยังว่าอยู่นั่นเด้ของเจี๊ยบแกมาหาเฮงก็ว่าอยู่เพราะมันมีความเสี่ยง เขาก็ยังว่าอยู่นั่นเตือนสติทุกครั้งเวลาถือเขียนไว้แล้วเล่าไว้
<laughs> อืม ครับผม <chuckles> เออ
เตือนสติทุกครั้งเวลาจะถือ ถ้าไม่มีเงินไม่ต้องถือดูคนอื่นไปพลางๆเหมือนกับอีนางอะไร
ครับผม
อีนางนาคน้อยพ่อยังบอกเลยว่าไม่ต้องถือดวงไม่มีเขากับว่าถือเขากับว่าเสียเงิน ว่าถือกับว่าเสียเงิน มันสิเสียจังไรมันว่าถือ มันว่าเสียแล้วมันว่าได้ถือ แต่ว่าน้ำค้นถือผู้ขาก็ได้นั่งแล้วว่าถันอีนางนาคน้อยว่าเพิ่งกับผักมาให้เรานอนฟังความพอนั่นแหละได้อยู่ได้ว่าฉันว่ามันเป็นจังทันเลย บางแค่บางที่ ไปเรื่องดวงจากของมันกับว่าได้ที่หกถลึงนั่นแหละ ที่หกถลึง ที่จะได้2 บาทมันบ่ได้ มันได้แค่6
อืม
สลึง มันได้บ่ได้ เอาเกินก็ได้บ่ถือทำ มันเป็นจังทันดิ เวลาว่าถือได้ว่าเป็นตาได้ก็ได้เห็นว่าอีนั่งหลาพอเห็นว่าเป็นตาได้จักไหม
อืม
อืมแม่นปู
บ้านเลขที่5ใจถึงพ่อขี่ตามทั้งหนาต่างบางแห้งแต่ว่ารถมาเพ่เพราะว่าพ่อเป็นคนขับเองเพราะว่า
โอ้ครับผม
อีนั่งหลามันแรงมาเนาะ มันคือขี่ออกหรือออกได้แค่เนาะ
<laughs>
เอาเก๊ถือกันนะผัดบาทนี่ ใครตัวเอาไว้ทั้งหนาก็เอาไว้แต่ พอได้มาบอกที่หลังพอยันบ่ฟอนให้พ่อเนาะ พ่ออยากฟอนดิ้ง
อืม
อยากฟอนกองเงาน่ะแม่
อืม ครับผม
อีนั่งหลังมานั่งตรงด้วยนี่ พอถือไปพอถือไปพอ
สบายมาก
เอาคักคักไปพอเอา998เอาคักคักไปพอ98 98 68เอาคัก คัก
<laughs>
ขั้นพอมาบอกว่าอะไรจ้า บาท
อืม
พ่อก็เลยว่าเอาไปเลย79
ครับผม
ไอ้นางหลาว่ามันถือว่าอะไรมันถือว่าอะไรพอเปลี่ยนตัวไว้เปลี่ยนตัวไว้เอาไปเลย75พ่อก็เลยว่าว่าอยากเชียร์พ่ออีกที่ว่าพ่อตัวดิ
ครับผม
ยังว่าเชียร์ อ้าจากอีหยังหรอกค่ะพ่อว่าบอกแล้วก็ว่าเอา บอกแล้วก็ว่าคุ้มมาได้ก็ว่าเอาอีนักแต่งโง่เบิ้งมือตาเมา เอา70ให้ได้ อีนางหลาก็ละเขียนว่า85กับ75แต่ว่าอีนางแตงโมโทรไปเอา70ให้ได้
<laughs>
มันก็ไปจังสี่ก็มันสิได้จังได้
ครับผม
หลายโตว่าจังมันสิหลายโตจังใดเขาเขียนแต่75กับ85 นั่นแหละดวงทิ้งจากของหูจักบอก
เออ <laughs>
มันบ่ได้กับที่เฮ็ดจังได เอามาจ้องให้พอได้มาพอบ่ชอยว่ะ
ครับผม
เออ นั่นแหละอยู่กับดวงกับทิ้งนะลูกเด้ออยู่กับทิ้งชะตาวาสนาของเฮาเอออันเรื่องทิ้งเดือนว่าวันทิ้งเดือนได้กลางเดือนได้พอว่าไง
กลางเดือน
อืม
กลางเดือนยังมีให้แก้ตัวมาเออ
ครับผม
งวดรถไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไม่หมดเดือน
ค่ะ
ยังเหลืออีกกลางเดือนอยู่ อย่าเฝ้าน้อยใจ เออไปแต่งขันหาขึ้นแต่งขันหาขอบุญบารมีพระช้างกระจาย ขอได้เด้อพองวดเอองวดวันที่16ขอได้เด้อลูกสิได้เอาปูช้างกระจายคืนมา จากที่ดินฝังมาตั้งว่ากายเครื่องโตนี่เพียงมาเออพี่นะ
แม่นค่ะ
คือได้คืนมาเพิ่นก็อยากคืนมาแล้วล่ะ ถึงไม่ล่าแล้ว ถึงไม่ล่าแล้วแต่ว่าแต่งขันให้มันถึงแล้วแต่งขันห้า
ย่างขันห้าย่างสาม
แล้วก็ย่างม้น ย่างม้นไปช้างหรอก คายมาตั้งใจ แค่ว่าคำว่าอธิษฐานนะลูกเนาะได้แท้แน่นอน แล้วก็จุดธูป70 ดอก 70 ดอก จุดเทียน5 เล่ม แต่ต้องจุดเทียนก่อนว่ามันจังจะมีแสงสว่าง จุดเทียนจะมีแสงสว่างคือแล้วก็เอาธูปกำหนึ่งไทยว่าดิกำหนึ่งนี่
กำหนึ่งนะปู
เออเจ็ดทิศมันต้องใช้กำไม่เอากำใช้คัดเอามาใช้เทียละอันมันมาแล้วหรอกมันต้องกำไว้ กำไว้กำแล้วก็ทุบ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 แล้วอธิษฐานนะลูกเด้อ เอาล่ะไม่แค่นั้นมันมีอะไรมากมายไม่มีอะไรให้สงสัยไข่มดแดงก็เน่าไปหมดแล้ว
<laughs>
แต่ว่าพอได้ยินข่าวอยู่ได้มือว่าผู้ละคนก็ได้กินไข่มดแดงว่าจะเก็บคิดว่า
ครับ อืม
ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่นะ70 บาทอีหลีพ่อว่าท่านว่า พวกต่างประเทศได้กินเนาะ70 บาท
อืม
ได้กินไข่มดแดงไม่เน่าเลย
ไข่มดแดง
เอ้า เดี๋ยวนี้ตักค่อยไปค่อยไปนะลูกเด้อ เอาเดี๋ยวนี้ไม่แห้ง
ครับผม
ไม่ทองไม่หลักไม่ทองไม่หวานแข็งก็ไหลบ้างพักไหลมาได้คู่มือคู่วันน่ะดีแหละเออขั้นมาได้คู่มือก็ตายได้พอว่าฉันเออพ่อได้แก้คัดแก้เติมถ้าพ่อมือในวันที่3พ่อได้แก้คัดแก้เติมที่ชิบหาชิบที่ชิบหาชิบพนันเออเอา
สาธุ
สาธุสาธุปู
ครับผมเนาะตามนั้นครับผมเนาะ
เอาถึงแล้ว
ก็สำนั้นนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผม
3 โมงครึ่งพอดี
ปูก็ยังเน้นตัวเก่าครับ